ครับสวัสดีครับ เข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซีวันนี้ก็เป็นวันที่สองเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนแปดปีเถาะวันนี้เราก็มาดูดวงด้วยตำราโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซีซึ่งเป็นสองศาสตร์พื้นฐานผมเอามาประสานกันเพื่อจะเช็คดวงแต่ละราศี ของพวกท่านว่า ดวงนั้นเป็นไงดวงช่วงครึ่งปีหลังของปีหก สิบสองราศีคือกรรมเก่าของมนุษย์คนเราไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราต้องมา ตั้งจิตหยิบไพ่ดูกรรมใหม่ไปด้วยกันสำหรับท่านที่เกิดแต่ละราศี ดวงช่วงครึ่งปีหลังของปีหกหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงใครจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคโพยภัย เรามาตั้งจิตหยิบไพ่ดูกรรมใหม่ไปด้วยกัน ดวงชะตาท่านที่เกิดราศีสิงห์ ดวงมีการเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่ง ดวงจากร้ายกลายเป็นดี ดวงเงินงานกิจการต้องมีการเปลี่ยนแปลง ความอดทนอดกลั้นฝ่าฟันความสำเร็จมันถึงจะเป็นของเราเพราะดาวเสาร์ยังเล็งดวงชะตาเราอยู่ให้ระมัดให้ระวังก็บอกให้รู้คือต้องมีความอดทนเรื่องความรักเสาเล็งดวงชะตาคือให้ระวังเรื่องการแตกปักหักพังเลิกลาอย่าล้าง แต่การ ดูดวงด้วยตำราโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซีซึ่งเป็นสองศาสตร์พื้นฐานผมเอามาประสานกันเพื่อจะเช็คดวงราศีสิงห์นี้นั้นว่าดวงท่านเป็นไงกรรมเก่าของเราก็ระวัง เพราะดาวเสาร์ยังเล็งดวงชะตาเราอยู่ เรามาดูด้วยไพ่ยิปซีดูกรรมใหม่มาตั้งจิตหยิบไพ่ดูกรรมใหม่ไปด้วยกันท่านที่เกิดราศีสิงห์ ดวงชะตาท่านที่เกิดราศีสิงห์ สิบสองราศีคือกรรมเก่าของเราให้ระวังเรื่องแตกปักหักพังเลิกลาอย่าล้างเพราะว่าตอนนี้ดาวเสาร์เข้ามาเล็งดวงชะตา ให้ระมัดระวังเรื่องความรักเพราะจะมีปัญหาเรื่องความกดดัน เครียดวิตกจริตคิดมากเกี่ยวกับคู่ครองคู่รักเพราะว่าเสาเล็งดวงชะตาก็จะมีปัญหาเรื่องโทษทุกข์ให้ทายเสาคือแตกปักหักพังนี่คือคนเกิดราศีสิงห์ดวงช่วงครึ่งปีหลังของปีหกหก เรามาดู ไพ่ยิปซีซึ่งเป็นกรรมใหม่ เรามาดูดวงโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซีซึ่งเป็นสองศาสตร์พื้นฐานผมเอามาประสานกันเพื่อจะเช็คดวงราศีของท่าน ว่าดวงนั้นเป็นยังไงตั้งจิตหยิบไพ่ดูกรรมใหม่ไปด้วยกันท่านที่เกิดราศีสิงห์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามครบ ดวงชะตาท่านที่เกิดราศีสิงห์ กรรมเก่าของเราให้ระวัง ดาวเสาร์ตัวแทนของแตกปักหักพังความทุกข์เพราะฉะนั้นอุปสรรคปัญหา ดาวเสาร์เข้ามาอยู่เรือนปัตตนิให้ระวังปัญหาเรื่องคู่ครองคู่รัก อ่าแต่เรื่องเงินงานกิจการดีแต่ความรักให้ระวังไว้ถ้าอดทนอดกั้น ฝ่าฟันประคับประคองไปก็จะเป็นการดีนี่คือคนเกิดราศีสิงห์ ดวงชะตาดวงช่วงครึ่งปีหลัง เสายังเลงเราอยู่ก็บอกให้รู้คือ ต้องอดทนเข้มแข็ง ถ้าเป็นไปได้ให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่หลับที่นอนที่อยู่ที่อาศัยใหม่ ดวงท่านจากร้ายก็จะกลายเป็นดีนี่คือวิธีแก้เคล็ดอีกอย่างหนึ่งซึ่ง การดูดวงด้วยตำราโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซีซึ่งเป็นสองศาสตร์พื้นฐานผมเอามาประสานกัน เพื่อจะเช็คดวงราศีสิงห์ของท่านว่าดวงนั้นเป็นไงท่านที่เกิดราศีสิงห์เรามาดูกรรมใหม่มาตั้งจิตหยิบไพ่ไปด้วยกันท่านที่เกิดราศีสิงห์ครับตนุเหตุการณ์ปัจจุบัน เหตุการณ์ปัจจุบันเป็นไพ่แฮงแมนก็ระวังไว้ ให้เราต้องยอมเสียบางอย่างปล่อยวางบางเรื่องก็จะเป็นการดียอมเสียบางสิ่งบางอย่าง เปลี่ยนแปลงเดินทางจากฐานะหนึ่งไปฐานะหนึ่งซึ่งอย่าไปยึดติดกับอดีตกับ ของเก่ามากจนเกินไปแล้วมังระมัดระระมัดระวังไว้ไพ่ใบนี้มันเป็นความหมายแห่งความกดดันเพราะฉะนั้นเป็นไพ่แห่งความอยู่ในมุมอับ ก็บอกให้ทราบว่าถ้าเป็นไปได้ให้ปรับย้ายที่หลับที่นอนที่อยู่ที่อาศัยใหม่ท่านที่เกิดราศีสิงห์เพราะแฮงแมนเนี่ยเป็นไพ่ที่ไม่ดีไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความ การจองจำระมัดระวังไว้ อดทนตนุกระดุมพระอาดูการเงินสำหรับท่านที่เกิดราศีสิงห์ เงินมีเรื่องต้องให้สูญเสียเสียตังโดยเปล่าประโยชน์ให้โทษคือระหว่างการเจ็บป่วยการผ่าตัด ระมัดระวังไว้เพราะตำแหน่งการเงินมันเป็นการสูญเสียเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์เสียเงินจากการเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดหรือการสูญเสีย หวังสิ่งใดก็ไม่ได้คืนนี่คือคนเกิดราศีสิงห์ดวงช่วงครึ่งปีหลังถ้าเป็นไปได้ให้ย้ายที่อยู่ปูที่นอนใหม่ก็จะเป็นการดีตนุกระดุมพระสาชะอ่าดูการเดินทางเพื่อนฝูง สาชะการเดินทางเพื่อนฝูงเป็นไพ่ที่ดีเพราะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ความได้ของขวัญของฝากของถูกอกถูกใจ มีคนเข้ามาให้มีการสัญญาเอกสารกับการงานก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งซึ่งพอชื่นใจหน่อย อ่าตนุกระดุมพระสาชะพันธุ มาดูตำแหน่งบ้านที่อยู่ที่ไสพ่อแม่หรือรถยนต์ของคนเกิดราศีสิงห์ ตำแหน่งบ้านที่อยู่ที่อาศัยพ่อแม่รถยนต์มันเป็นความหมายความหลุดพ้นความ สำเร็จ ภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองหามาได้มีโอกาสได้ซื้อรถใหม่ป้ายแดงทำธุรกิจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความสำเร็จ หยาดเหงื่อแรงกายสิ่งที่เราหามาได้ก็ภาคภูมิใจก็จะเป็นสิ่งที่ดีคือความกดดันเพราะฉะนั้นเหนื่อยเหนื่อยฝ่าฟันอดทนอดกลั้นความสำเร็จมันถึงจะเป็นของเรา ท่านที่เกิดราศีสิงห์ ตนุกดุมะสัจจะพันธุปุตตะมาดูโครงการโปรเจกต์ท่านที่เกิดราศีสิงห์ โครงการโปรเจกต์เป็นไพ่ที่ดีเพราะไพ่ใบนี้มันเป็นความสำเร็จ สำเร็จไพ่ The Sun เนี่ย มันเป็นความหมายแห่งการได้บุตร ปุตตะก็คือบุตรหลานบริวารได้ บุตรผู้ชายเข้ามา เป็นความหมายที่ดีเป็นไพ่แห่งความสำเร็จการเงินงานกิจการการมีชื่อเสียงถ้าโครงการโปรเจกต์เป็นประสบความสำเร็จงานกิจการความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองการมีชื่อเสียงความเจริญรุ่งเรืองมีลูกก็คือได้ลูกบุตรผู้ชายเป็นเป็นความหมายที่ดีได้ลูกผู้นี้เข้ามาก็ถือว่าประสบความสำเร็จทำให้เงินงานกิจการร่ำรวยนี่คือคนเกิดราศีสิงห์ ตนุกดุมพะนะทะพันธุปุตตะอาลิตูศัตรู ศัตรู ศัตรูคู่แข่งทำธุรกิจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็คือฝ่าฟันเชื่อมั่นในศีลธรรม ทำแล้วประสบความสำเร็จ ทุกถึงอย่างเราต้องต่อสู้เรียนรู้ด้วยตัวเองเพราะเด็กถือไม้เท้าไม้เท้าคือการงานเด็กก็คือต่อสู้เรียนรู้ด้วย ความสามารถหยาดเหงื่อตัวเองก็จะดีเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความฝ่าฟันเหนื่อย ฝ่าฟันความสำเร็จมันถึงจะเป็นของเรา ตนุกดุมะดาชะพันธุปุตตะอาริปัตตนิดูคู่ครองคู่รักท่านที่เกิดราศีสิงห์ คู่ครองคู่รักเป็นไพ่เก้าเหรียญเป็นไพ่เศรษฐีนีไร้คู่เคียงกายมันเป็นความหมายเป็นสตรีที่เข้ามาเกื้อกูลทำธุรกิจร่วมหุ้นคือความสุขความเร็จแต่เรื่องการเงินงานกิจการ การใช้จ่ายให้ระมัดระวังไว้คือเงินใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยมากจนเกินไปเพราะว่าคนเกิดราศีสิงห์ตอนนี้ความกดดันเพราะคู่ครองคู่รักเป็นตัวที่กดดันเพราะฉะนั้นก็คือเข้มแข็งไว้แต่ก็จะมีสิ่งดีๆทำให้เรามีเงินมีงานมีกิจการความมั่นคงเป็นไพ่ที่ดีสำหรับตำแหน่งคู่ครองคู่รัก ตนุกดุมะนะชะมันทุปุตตะอาริปัตตนิ มรณะอ้าวดูจุดตายจุดอ่อนท่านที่เกิดราศีสิงห์ จุดตายจุดอ่อนจุดมรณะเป็นไพ่แห่งความเครียด กดดัน กุ้มคิดมากถ้ามีอุปสรรคปัญหาอะไรก็ให้ระมัดระวังไว้อย่าไปอยู่คนเดียวอย่าไปคิดคนเดียวเดี๋ยวมันจะเป็นโรคซึมเศร้าโรคไมเกรนถ้าเป็นไปได้ <coughs> ให้ย้ายที่อยู่ปูที่นอนใหม่เดินทางไปพักผ่อนท่องเที่ยวก็จะเป็นการดีเพราะไพ่ใบนี้ไม่แนะนำให้อยู่คนเดียวไม่ให้คิดคนเดียวมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็หาเพื่อนคุยหาที่ปรึกษาก็จะเป็นทางออกที่ดีเพราะไพ่ใบนี้มันมีเรื่องให้เราต้องเครียดต้องกุ้มวิตกจริตคิดมากคนเกิดราศีสิงห์ดวงช่วงครึ่งปีหลังของปีหกหก ตนุปดุมะยะทะมันทุปุตตะอาริปัตตนิมนะสุภะความสุขความเร็จความสมหวัง สุภะความสุขความเร็จความสมหวังควีนถือดาบดาบก็บอกให้ทราบคือความกดดันเพราะฉะนั้นก็คือต้องเหนื่อยต้องแบกรับภาระ ภาระอุปสรรคปัญหาฝ่าฟันความสำเร็จมันถึงจะเป็นของเราเพราะฉะนั้นก็ เข้มแข็งไว้ใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยๆไปสู้ สู้ฝ่าฟันความสำเร็จมันก็จะประสบความสำเร็จอาดูการงาน <coughs> การงานท่านที่เกิดราศีสิงห์ดวงช่วงครึ่งปีหลังของปีหก งานดีเงินดี Wheel of Fortune กงล้อมหาสมบัติบุญเก่าหล่นทับได้มรดกตกทอดได้ทรัพย์สมบัติได้จากกิจการดวงชะตา ไม่เด่นเรื่องความรักแต่จะมักให้ดีเรื่องเงินงานกิจการดวงฟุกถูกหวยถูกลอตเตอรี่ปุ๊บปับฉับไวได้อะไรแบบไม่คาดคิดเพราะฉะนั้นผลบุญ ให้ทำกิจกรรมให้สร้างวิหารทานไว้ก็จะเป็นการดีเพราะไพ่ใบนี้คือกุศลและผลบุญที่หนุนนำ จากธุรกิจธุรกรรมที่เราเคยทำมาทำให้บุญหล่นทับ เดือน ตุลาดวงชะตาท่านจะมีโชคใหญ่ได้เข้ามาปุบปับฉับไวมรดกตกทอดหรือบางทีโบนงโบนัสหรือบางทีโชคลาภลูกฟุกช่วงเดือนตุลาได้มาแบบ เงินก้อนใหญ่นี่เขาว่าคนเกิดราศีสิงห์จะมีดวงดีช่วงตุลา ดวงชะตาจะได้โชคใหญ่บุญเก่าหล่นทับถูกหวยถูกลอตเตอรี่ปุบปับฉับไวอ่าดูตำแหน่งโชคลาภ โชคลาภก็คือเดือนชะตาคือการรุ่งโรจน์รุ่งเรืองการมีชื่อเสียง ความสุขความสำเร็จนี่ดวงชะตาท่านที่เกิดราศีสิงห์เพราะฉะนั้น ช่วง เดือนกรกฎาก็อดทนไว้เข้มแข็งไว้เดี๋ยวผ่านไปก็ดวงจะดี พอพ้นจากกรกฎาดวงชะตาดีโคตรๆดวงชะตา มีโอกาสได้รถได้บ้านได้ธุรกิจการงานความมั่นคงปลูกบ้านใหม่สร้างบ้านใหม่หรือความสุขความสำเร็จดีท่านที่เกิดราศีสิงห์ ถ้วยคือความอุดมสมบูรณ์ทำธุรกิจร่วมหุ้นความสำเร็จโครงการโปรเจกต์ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเพราะถ้วยคือความสำเร็จ ตุลาพฤศจิกาธันวาปีหกหกดวงชะตาดีโคตรๆท่านที่เกิดราศีสิงห์ ดวงดี ตุลาดวงชะตาจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่นี่คือคนเกิดราศีสิงห์สำหรับไพ่ยิปซีกรรมใหม่มาดูบทสรุปเป็นไงบทสรุปเป็นไพ่ ครอบครัวอบอุ่นทำธุรกิจร่วมหุ้นหรือความสุขความเร็จสิบถ้วยเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอยู่ดีมีสุขนี่ไพ่วันนี้คือช่วงที่มีปัญหาเราต้องกดดันเราต้องอดทนฝ่าฟันผ่านความกดดันมันก็จะเป็นการดีนี่ท่านที่เกิดราศีสิงห์ มันจะมีปัญหาเรื่องกดดันเรื่องความรักเท่านั้นแหละแต่เงินงานกิจการความมั่นคงความร่ำรวยถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้อะไรปุบปับจับไวท่านที่เกิดราศีสิงห์ขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ